ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศ ติดตาม การยกระดับคุณภาพการศึกษา ระดับปฐมวัย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านละเบิกตาฮีง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม โรงเรียนบ้านละเบิกตาฮีง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านละเบิก หมู่ที่สี่ ตำบลศรีตระกูล อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน แบ่งเป็นครูประจำการ สี่ คน ครูพนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน นักเรียนทั้งหมดจำนวน หกสิบสาม คน ระดับประถมศึกษา ห้าสิบ คน และระดับปฐมวัย สิบสาม คน โดยการบริหารงานของคุณครูดาราในทอง ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเบิกตาฮีง คุณครูผู้สอนระดับปฐมวัย คือคุณครูขวัญแก้วศรีสวัสดิ์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติการสอนควบชั้น ระดับอนุบาลสอง และอนุบาลสาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบสาม คน โรงเรียนบ้านละเบิกตาฮีง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน โดยจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สอดคล้องกับปรัชญาการจัดการศึกษาปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เน้นการพัฒนาเด็ก องค์รวมคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดหลักการบูรณาการผ่าน หก กิจกรรมหลัก โดยนำแนวคิดทฤษฎีต่างๆ มาปรับใช้แบบผสมผสาน เน้นส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เน้นผู้เรียนให้มีทักษะการคิด คิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา และมีทักษะชีวิตที่ดี ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะ จังหวะ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ประกอบการเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึก ความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการโดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพ การระบายสี การปั้น หรือวิธีอื่นๆ ที่เด็กได้คิดสร้างสรรค์และเหมาะสมกับวัย กิจกรรมเสรี กิจกรรมเสรีเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระตามวงการเรียนที่จัดไว้ เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมร้านค้า มุมบ้าน เป็นต้น กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรี ตามความสนใจและความต้องการของเด็ก ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่มย่อย กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมกลางแจ้งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก สามารถจัดได้ทั้งกลางแจ้งและในร่ม เกมการศึกษา เกมการศึกษาเป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีเกณฑ์กติกาง่ายๆ สามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกตคิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอด กิจกรรมเสริมสร้างหลักสูตรในระดับปฐมวัย ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นอิสระ สนุกสนาน เช่น กิจกรรมโครงงาน กิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทำให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลาย มีการนำสาระการเรียนรู้และทักษะต่างๆ ที่ต้องการให้เด็กได้ฝึกฝน มาเชื่อมโยงในการสอน มีการใช้แหล่งเรียนรู้รอบตัว ใช้สื่อที่หลากหลาย จัดกิจกรรมที่มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับวัย โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์กับเด็กให้มากที่สุด